นี่นะครับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญ ทรงผนวชรุ่นแรกนะครับของรัชกาลที่10นะครับเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่แหวนนะครับท่านปลุกเสกนะครับเหรียญรุ่นนี้พิธีใหญ่นะครับเพื่อนๆการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นั้นมีด้วยกันหลายบล็อกมากๆนะครับเพื่อนๆมีด้วยกันหลายบล็อกจะมีบล็อกทองแดงธรรมดานะครับบล็อกทองคำนะครับแล้วก็บล็อกพระอาทิตย์นะครับถ้าเป็นบล็อกพระอาทิตย์นะครับจะมีลักษณะเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนด้านในตรงนี้เลยนะครับจะเป็นรูปเหมือนพระอาทิตย์เลยนะครับเพื่อนๆส่วนบล็อกทองคำนะครับเพื่อนๆจุดที่ผมใช้พิจารณานะครับตรงเส้นขีดเส้นแรกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับตรงเส้นขีดตรงนี้นะครับ ผมจะหาอะไรมาชี้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆอ่ะนี่ ตรงเส้นขีดด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะครับจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับถ้าเป็นบล็อกทองคำนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงเส้นรอยปะ2เส้นเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ที่วิ่งขึ้นไปนะครับ จะไม่ไปชนตรงจุดใต้ตัวเต่านะครับแต่จะขึ้นไปด้านข้างนะครับจะเฉียงไปด้านข้างนะครับแต่อันนี้จะวิ่งชนขึ้นไปตรงตัวเต่าพอดีแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกทองแดงธรรมดานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงโค้ดตรงนี้นะครับที่เป็นตัวเลขนะครับเพื่อนๆจะมีทั้งแบบ เลขนูนและเลขจมนะครับอันนี้เป็นเลขจมนะครับการพิจารณาเหรียญนะครับให้ดูตรงขอบข้างตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ ขอบข้างตรงนี้ ขอบข้างของเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะวนๆเป็นเหมือนก้นหอยนะครับเป็นเหมือนวงเดือนนะครับ เห็นไหมครับ จะหยาบๆวนๆนะครับ นี่ตรงนี้จะชัดนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับเป็นรอยกลึงจากการปั๊มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีนะครับเหรียญนี้จัดอยู่ในสภาพสวยนะครับถึงจะเป็นบล็อกทองแดงธรรมดาก็ตามนะครับเพื่อนๆเรามาดูตัวตัดกันครับ ตัวตัดนะครับร่องตัวตัดนะครับเพื่อนๆธรรมชาติตัวตัดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัดฉีกนะครับเป็นเส้นขีดบ้างบ้างบ้างมานะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับพลิกมาด้านนี้ครับ ปั๊บเห็นไหมครับร่องตัวตัดจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับร่องตัวตัดจะแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านท้ายของเหรียญนะครับเราจะต้องดูให้ครบให้หมดนะครับเพื่อนๆการพิจารณาเหรียญแท้เนี่ยเราจะต้องดูให้ครบทุกด้านนะครับอย่าประมาทในการพิจารณานะครับผมเพราะว่าการทำเหรียญยุคนี้เนี่ยการทำปลอมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆให้จดจำเส้น3เส้นตรงนี้นะครับรอยตัด2เส้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ จดจำเลยนะ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือ ของเหรียญนะครับเนี่ยถ้าจัดอยู่ตรงนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือของเหรียญนะครับเพื่อนๆให้จดจำ นี่จะมี เส้นแบบนี้เอียงนิดนึงนี่เราจะเห็นไหมครับเส้นขีดตรงนี้ตรงกันเลยเป๊ะเลย นี่จุดสำคัญเลยเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ตรงเส้นขีดตรงนี้นะครับให้จดจำให้แม่นนะครับนี่เห็นไหมครับเส้นขีดตัวเดียวกันเลย ลายตัดตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆเราต้องพิจารณาให้ครบด้านครบรอบทุกมุมนะครับอย่าประมาทในการเช่าหานะครับเพื่อนๆสมัยนี้นั้น เครื่องมือเนี่ยเทคโนโลยีมันล้ำไปไกลแล้วนะครับการทำเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วผมจะมีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดสำคัญเลยเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกบางๆนะครับเอียงเหรียญนี่จะเห็นเส้นแตก เส้นแตกตรงนี้นะครับประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงไหล่นี้ขึ้นไปนะครับจะมีเส้นแตกนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนะ เห็นไหม นี่จุดนี้นี่จะเห็นเลยจุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะเพื่อนๆนะ นี่จะเป็นพื้นเหรียญนูนๆขึ้นมานี่เห็นไหม นี่พื้นเหรียญนูนๆขึ้นมาเพื่อนๆยิ่งเหรียญไหนคมๆนี่จะเห็นชัดเลยนะ พื้นเหรียญนูนๆขึ้นมานะครับเหรียญนี้จัดอยู่ในสภาพสวยครับผมได้มาผิวลุ้งเดิมเลยคมชัดมากนะครับ คมชัดมากนะครับพระเนตรนะครับสายพระเนตรนะครับเห็นไหมครับลึกโอ้โหเหรียญนี้ดูผิวสิครับ เส้นเสี้ยนในบนพื้นเหรียญนี้ตึงแบบคมกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ คมเลยเส้นเสี้ยนเนี่ยคมกริบเลยนะครับเหรียญนี้คือสวยเลยนะครับผมได้มา2เหรียญนะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมมากๆสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับเพื่อนๆสร้างด้วยกันหลายเนื้อเนื้อเงินเนื้อทองคำ ทองแดงนะครับ กระไหลเงินกระไหลทองนะครับเพื่อนๆหลายแบบนะครับผมหลายพิมพ์รุ่นนี้ มีเสน่ห์น่าสะสมมากนะครับรุ่นแรกปี21ครับ